ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าคำว่าผู้มีบุญ หมายถึงว่าผู้มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าลองสังเกตดิ คนบางคนเกิดมาโชคดีเป็นที่สุดเลย มีพร้อมทุกอย่าง แต่คนบางคนเกิดมาลำบากตั้งแต่เกิดเลย ทุกข์ยาก ร่างกายก็พิกลพิการ แล้วก็ไม่มีทุกอย่างไม่มีอะไรเลย ชีวิตแตกต่างกันเพราะบุญแตกต่างกัน เหมือนกับในสมัยพุทธกาลนั้นพระเจ้าอนุรุทธะ เกิดมาโชคดี มีบุญที่ทำไว้เต็มเปี่ยมเลย แม้กระทั่งคำว่าไม่มี พระองค์ยังไม่เคยสดับเลย ยังไม่เคยรู้เลย เล่นสก้า เล่นสกาแพ้เพื่อน บอกพระราชมารดาว่าหม่อมฉันแพ้เพื่อน ขอขนมมาหน่อย พระมารดาก็เอาขนมมาให้2 ครั้ง3 ครั้ง ในที่สุด แม่พระมารดาก็บอกขนมหมดแล้วลูก ขนมไม่มีลูก พระราชกุมารพระนามว่าอนุรุทธะบอกขนมไม่มีอยากรู้ว่าเป็นยังไง พระราชมารดาจึงเอา ถาดแล้วก็เอาฝาครอบไว้ มีลักษณะเป็นอย่างนี้ เทวดาประจำเมืองก็เลยอธิษฐาน เพราะว่าพระเจ้าอนุรุทธะสร้างบุญมายาวนานตลอด อย่าได้พบคำว่าไม่มีเลย เพราะฉะนั้นในถาดนั้นจึงมีคำว่าขนมไม่มี หมายถึงว่าขนมทิพย์ดังกล่าว ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย เช่นกับเจ้าภาพในวันนี้ นามว่า ท่านอมรานาเมืองรัก คุณอมรานาเมืองรัก พร้อมด้วยทีมงานทิพย์มาลา สุภาพสตรีผู้มีบุญ ตั้งใจ หลั่งสรรบุญทุกวันเสมอเสมอ ตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงเย็น อยู่ในบุญอย่างนี้เป็นประจำประจำเสมอมาตลอดเลย เพราะชีวิตของท่านใส่ใจในบุญ อยากได้บุญ เพราะมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้น้อยนัก ต้องทำบุญทำกุศลให้มาก สร้างบารมีประจำตัวให้มากดังกล่าวแล้ว ขออนุโมทนาบุญ กับท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ที่ร่วม ทานในวันนี้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ตามโครงการอิ่มท้อง อิ่มใจปลอดภัยโควิด ซึ่งเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ โดยความเมตตาของพระคุณท่าน เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี โดยความกรุณาของท่าน ห่วงใยความเป็นอยู่ของพระภิกษุสามเณร ห่วงใยเอื้ออาทรความเป็นอยู่ของพนักงานวัดไตรมิตรวิทยาราม บรรจงตกแต่งให้มีการจัดอาหารถวายแก่พระภิกษุสามเณรทั้งวัด วันนี้ แกงหมูเทโพ ใช้โป๊ผัดไข่ มะม่วงนวลดำ ลูกใหญ่อย่างดีเลยนะ แล้วก็น้ำปลาหวาน พร้อมทั้งเค้ก อย่างดีถวาย กับพระภิกษุสามเณรดังกล่าว ขอบุญ ที่คุณอมรานาเมืองลักษ์และทิพมาลา บรรจง ตกแต่งถวายกับพระภิกษุสามเณร ประจำวันจันทร์ที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 จงเป็นผลเกิดขึ้น เต็มดวงใจ พูดมนเป็นมนพูดธรรมเป็นธรรม แล้วก็ได้สิ่งทุกอย่างสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตสมิงรัตนัตยมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ